ก็ต้องบอกว่าถือได้ว่าเป็นความโชคดีเหมือนกันนะครับสำหรับบริษัท Organizer ของพี่ก้อง ปิยะที่ก็ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แต่ยังพอตั้งรับทันครับ คือพี่ก้องเนี่ยก็บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าคือช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่บริษัทเนี่ยพักรับงานพอดี ก็เลยไม่ได้รับผลกระทบมากสักเท่าไหร่ครับ ส่วนงานด้านของงานละครเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกกองมากนัก ส่วนทิศทางการจัดงานอีเวนต์ในต้นปีหน้าก็คงต้องตั้งรับเอาไว้ แล้วก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นออนไลน์เป็นหลักก่อนครับ
ทางพี่ก้องเองก็มีการทำรายการออนไลน์ มีการทำอีเวนต์ออนไลน์ไว้ด้วย ก็ตอนนี้ก็มีการปรับแผนให้ลูกค้า บางเจ้าเป็นงานทำอีเวนต์ออนไลน์ไปด้วย เพื่อผสมผสานให้กับ support ในในในปีหน้าวงการอีเวนต์นี้ก็เปลี่ยนเยอะนะคะ เพราะว่าจากตอนนี้จากที่จัดอีเวนต์ได้ก็ลำบากขึ้น <laughs> ถ้าเอ่อหลังมกราแล้วยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้ก็บอกลูกค้าถึงสองทางเลือกว่าอีเวนต์จัดไม่ได้จะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยก็เตรียมออนไลน์เพิ่มเติมขึ้น แล้วก็ดูวิธีการว่าถ้าเกิด จะต้องทำออนไลน์ต้องทำออนไลน์แบบไหน แล้วก็จะจัดวิธีการแบบไหนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะของพี่ก้องใจพูดถึงก็โชคดีนะคะ ก็ถือว่าพระเจ้าช่วย ละครเรื่องใหม่ก็อยู่ในขั้นตอนที่พี่ชุดาภานะคะกำลังทำบท ทำบทอยู่ทำเรื่องอยู่ก็ไม่ต้องออกกองยังไม่ออกกอง กว่าจะออกได้หรือจะทำได้ก็ประมาณสักกลางกลางปี ก็โอเคเหตุการณ์ก็อาจจะทุเลาลงบ้าง
อีกหนึ่งคนที่โดนพิษโควิด สิบเก้า เต็มๆสำหรับนักร้องมากความสามารถ แคนดี้ รากแก่น ล่าสุดเจ้าตัวไปเปิดเผยเรื่องราวผ่านรายการทอล์กโชว์ว่าโควิด สิบเก้า สร้างหนี้นับล้านบาท ทีมข่าวได้ติดต่อไปยังเจ้าตัวก็บอกว่าที่เป็นหนี้สินนับล้านบาท เพราะไปกู้เงินซื้ออุปกรณ์ในการทำงานมา แต่ดันมาเจอโควิดรอบที่สองก็เลยต้องหยุดทุกอย่าง แต่ดอกเบี้ยและค่างวดก็ยังต้องส่งต่อไป งานอีเวนต์ตอนนี้กลายเป็นศูนย์เพราะถูกยกเลิกหมดแล้วห่วงก็แต่พนักงานที่อยู่กับตนมาตั้งแต่แรก ซึ่งก็ยังอยู่ในช่วงของการประชุมว่าจะทำอย่างไรต่อไป ไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าจะให้ทุกคนพักงานไปก่อนหรือไม่ ยอมรับเครียดมาก
สิ่งที่ห่วงที่สุดก็คือเรื่องของบุคลากรนะคะลูกน้องที่ที่สามสิบสี่สิบชีวิตที่เขา
ครับ
ก็ต้องกินต้องอยู่เลี้ยงครอบครัวเครียดมากนะคะเพราะว่าเราเราไม่คิดว่าโควิดจะมาทำร้ายเราในช่วงเทศกาลอีกแล้วอะค่ะ
อืม ครับ
ของสำหรับคนบันเทิงทางช่วงเทศกาลเนี่ยครั้งที่แล้วสงกรานต์ครั้งนี้ปีใหม่มันคือช่วงที่เราจะสามารถเก็บเงินตรงนี้มาเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ตลอดทั้งปี
อืม แสดงว่าตอนนี้งานอิเวนต์หรืองานอะไรที่เขา อ่า ลูกค้าติดต่อมานี่คือเป็นศูนย์แล้วใช่ไหมครับของพี่แคนดี้ตอนนี้
<laughs> ศูนย์แล้วทุก part คือตอนนี้ถูก cancel หมด
อืม
แล้วก็จะมีแค่งานละครที่ที่ตอนนี้รับอยู่นะคะซิทคอมระเบิดเถิดเทิงซึ่งตรงนี้น่าจะพอเลี้ยงตัวเองได้
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
เอ๊กำลังใจให้กับทุกคนด้วยทีนี้เชื่อว่าทุกคนโดนหมดค่ะยังไงก็สู้ๆไปด้วยกันก็แล้วกัน
<chuckles> ครับ ได้ครับพี่แคนดี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight เอช ดี ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เอช ดี นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ